คุณรู้หรือไม่อาชีพนักพากย์พากย์เสียงความยาวเพียงหนึ่งย่อหน้าเท่านั้น รายได้ขั้นต่ำ 2,000 บาทเลยนะจ๊ะ น่าสนปะล่ะ แบบนี้ลาแป๊บซ้อมพากย์เสียงแป๊บ
รู้สึกถึงความตั้งใจจริงนะคนมีความฝัน ผมชอบเด็กวัยรุ่นยุคนี้แบบนี้ที่มีความฝันแล้วพยายามจะสานฝันตัวเองด้วยการลองพากย์เสียงอะไรลง YouTube ลง Facebook อะไรเงี้ยผมว่าเด็กรุ่นนี้โชคดีมีพื้นที่เปิดกว้างให้ตัวเองได้โชว์ความสามารถถ้าความสามารถมีจริงมันก็ต่อยอดไปได้ไกลทำเป็นอาชีพได้เลย เทคนิคการพากย์ก็มันก็ไม่มีอะไรนะอยู่ที่ว่าคุณมีใจรักมันหรือเปล่า แล้วข้อสำคัญคือมีพรสวรรค์ไหมหลายคนที่มาเนี่ยเสียงดีเสียงเพราะเลยแต่ มานั่งอ่านอย่างเดียว อ่านหนังสืออ่านบทอย่างเดียวแต่ไม่เข้าใจกับ ตัวหนังสือที่เราอ่าน ไม่รู้สึกกับมันเทคนิคของทางเราไม่มีอะไรมากผมจะบอกทุกคนเลยว่า ถ้าคุณได้รับการมอบหมายให้พากย์ตัวละครตัวไหนไปแล้ว จงรู้สึกกับมันมากๆรู้สึกเหมือนคุณเป็นตัวละครตัวนั้น ขั้นตอนที่พี่บอกไปเมื่อกี้สุดท้ายคือความรู้สึกมันจะไม่ออกมาได้พูดครั้งแรกก็คือบุญแล้วล่ะได้พูดโอเคอะไรเงี้ยความรู้สึกจะไม่มีแล้วค่อยมาปรับถ้าคุณพากย์ชายกชายขอได้เป็นชายตัวประกอบได้แล้วก็เริ่มให้ตัวที่เริ่มแสดงบทบาท การที่เราจะพากย์หนังแต่ละเรื่องอย่าอ่านใช้ความรู้สึกกับตัวหนังสือผมจะย้ำทุกครั้งเลยว่าทุกประโยคมีความหมายหมด มันจะเชื่อมต่อไปอีกประโยคนึงอีกประโยคนึงต้องรู้สึกกับมันมากๆรู้สึกกับทุกประโยคที่เขาให้มา รู้สึกกับทุกใบหน้าของตัวละครบางทีตัวละครของคุณไม่พูดเลยนะ แค่เขาถอนใจ ใส่เข้าไปด้วย
เอาล่ะหลังจากที่ได้เรียนรู้เทคนิคต่างๆกันไปพอสมควรแล้ว มันก็ต้องไปลองงานพากย์กันดูบ้างว่าจะเป็นยังไง งานนี้จะมีพี่โต๊ะช่วยฟังอย่างเต็มที่ ครั้งแรกของน้องไซจะเป็นยังไง ไปเอาใจช่วยกันครับ
ดูเหมือนว่าคุณจะยังไม่ทราบเรื่อง ให้เราอยู่กันแบบนี้ คุณยืนคำยื่น น่าเห็นใจมาเตสปอง คืบหน้า
พร้อมแล้วก็บอกนะไซ
ครับผมพร้อมแล้วครับ
พร้อมยังโอเคไปหนังเลย
ไม่ไหวหรอก อ๋อโทษครับ เข้าผิดที่
เอาใหม่เลยเอาใหม่เลยใหม่เลย ไอ้ไซเอ้ย
ครับผม
ตอนเขาลงไปนั่งเนี่ยเขามี feeling ถอนใจเหนื่อยใจใส่ไปด้วยนะ
ได้ครับได้ครับ
ไว้ต่ออารมณ์ไป
ครับผม
โอเคเอาอีกที
ต้องซ่อมได้สิ ประตูน้ำเปิดค้างไว้ ไม่ใช่ความผิดของคุณ หรือฟ้าฝน
รู้เลยว่าทุกคนเข้าห้องพากย์ครั้งแรกจะต้องประหม่าอย่างนี้แหละเป็นธรรมดาแต่ความตั้งใจจริงของเขามีเต็มร้อยเลยอยากจะ รักอาชีพนี้อยากจะทำอาชีพนี้มากๆแต่ที่พี่บอกก็คือ ต้องบอกให้เขาใช้เสียงที่เป็นเสียงตัวเองก่อนอย่าดัดเสียง เข้ามาปั๊บดัดเสียงเลยเนี่ย อนาคตคุณหาตัวเองไม่เจอเลย แล้วเกิดสมมติถ้าคุณโชคร้ายดัดเสียงแล้วเกิดไปหากินได้เนี่ยโอ้โหดัดกันชั่วชีวิตเลยอย่างน้องเขาเนี่ยก็ต้องคอยบอกเขาว่า พากย์ด้วยเสียงตัวเองนะ
เหมือนต้นไม้ที่อยู่รอด
ตอนที่เขาซ้อมให้ดูเขาใช้เสียงอย่างพอพากย์เอาจริงเขาใช้เสียงอีกอย่างดัดเสียงอีกแล้ว
เปล่าเลยนี่
เปล่าเลยนี่ไม่ได้เปิดเลย ไอ้สายเอ้ย
ครับผม
เปล่าไม่ได้เขาไม่พูดกันเปล่าเปล่าเลยนี่
ครับผม สนุกครับรู้สึกว่ามีประสบการณ์มากขึ้นรู้สึกว่ามันก็ยากพอสมควรเลยกับการที่ต้องฟัง sound จากหูฟังแล้วก็พยายามตามหนังให้ทัน ไม่ ผมไม่ซื่อตั้งแต่มองคุณในสวนบ้านผม ใจคุณโครมคลามใจผมเต้นแผ่ว ผมไม่มีอะไรคู่ควรกับคุณเลย คุณไม่ได้บ้า
อือฮึ โอเค โอเคแล้วนะ อย่างที่พี่บอกไงว่าเสียงจริงเขาใช้ได้เลยเหมือนตอนที่เขาซ้อมให้ดูเหมือนที่พี่บอกเมื่อกี้ตอนซ้อมทีแรกเนี่ยเขาจะใช้เสียงธรรมชาติที่เหมือนคนคุยกันเนี่ยเหมือนเราคุยกันธรรมดาเนี่ยดีมากแต่พอเริ่มเข้าหนังปั๊บเขาจะเริ่ม แต่งเสียงละ เริ่มรู้สึกว่ามีกดเสียงลงไปหน่อยทำให้มันอึดอัดพอเราเตือนเขาให้เขาพากย์ตาม เสียงธรรมชาติคือเสียงจริงของเขาน่าฟังน่าฟังเลยแหละถ้ามีโอกาสได้ไปลงสนามจริงและได้ฝึก กับรุ่นพี่ๆที่สามารถจะให้เขาตามได้เนี่ย มีอนาคตเลยแหละไปได้เลย
เขาบอกว่า เสียงใช้ได้แล้วแต่ว่าอย่าไปเผลอปรุงแต่งเสียงหรือว่าไปปั้นเสียงให้มันเกินไปครับจนไม่ธรรมชาติ
ถ้าใครเป็นนักพากย์อย่างที่ผมย้ำว่าไม่ต้องถึงกับพากย์ดีแค่พากย์ได้คุณก็มีงานทำแล้ว แค่พากย์ได้ก็พอ พากย์ได้ออกเสียงได้ไม่เทคมากเพื่อนฝูงไม่รำคาญคุณก็มีงานทำแล้วเพราะสื่อทุกสื่อที่ออกมาดิจิตอลทีวีเคเบิลต้องไปซื้อหนังมาฉายเผาทิ้ง แล้วทุกเรื่องมันต้องมีเสียงพากย์ไทยชั่วโมงนี้คือโอกาสทองของนักพากย์รุ่นใหม่ๆหรือคนที่อยากจะมีงานทำเป็นนักพากย์มากมายมหาศาล แค่คุณพากย์ได้ไม่ติดขัด เรื่องอื่นว่ากันทีหลังเรื่องบุ๊กไม่ต้องพูดถึงกันเอาแค่พากย์ได้พอถ้าคุณทำดีเมื่อไหร่ได้ทำด้วยเลี้ยงชีพได้ด้วยมีชื่อมีเสียงด้วย เพราะเรามีภาษาประจำชาติคนดูจะไม่ดูเสียงไทยไม่ดูแต่ซาวด์แทร็กก็แล้วแต่ก็ต้องมีเสียงไทยประกบทุกชิ้นทุกอัน งานพากย์มีตลอดไปให้คุณทำได้ ทำดีเมื่อไหร่ชื่อเสียงตามมา
และตอนนี้น้องไซของเราก็ได้รับทั้งความรู้และเทคนิคต่างๆ จากพี่โตอย่างท่วมท้น บอกได้เลยว่ากลับไปน้องจะต้องกลับไปฝึกฝนให้มากกว่าเดิม เพราะว่าช่วงหน้าทีมงานเตรียมงานลองดีไว้ให้น้องพากย์จริงแล้ว จะเป็นอย่างไรพักสักครู่เดียวครับ
Try out, try out, okay. Try out, try out all day. Try out, try out, okay. Try out, try out all day. Try out, try out, okay. Try out, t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 ry out all day.
กลับมาต่อยอดความคิดจากไอเดียสู่สิ่งสร้างสรรค์ Where Inspiration Begins ครั้งที่ 2 กับแนวคิด Hipsternomics ส่งคลิปอาชีพที่คิดว่าใช่ โดนใจฮิปสเตอร์ชิงรางวัลรวม 50,000 บาท ถึงวันที่ 19 กรกฎาคม 2558 ที่ www.okmd.tv.